คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรักเมืองไทยนะคะ และตอนนี้ก็อยู่กับวอมันทิราเล่าทิโชจากกรมสารนิเทศค่ะ
และผมวิรัตศรีพงศ์นะครับจากกรมสารนิเทศครับ
ค่ะ วันนี้เรามีอะไรพิเศษบ้างคะพี่วิรัต
โอ้เป็นวันที่พิเศษมากเลยครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่มีการจัดกิจกรรมที่ชื่อว่า GEN ใหม่หัวใจ เอส ดีจี นะครับผมซึ่ง
อืมใช่ค่ะ
วันนี้เองเนี่ยก็จะมีน้องๆจากหลากหลายโรงเรียนมาร่วมกิจกรรม แล้วก็รับฟังการสัมมนาการทำเวิร์กช็อปนะครับซึ่งจะแนะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ เอส ดี จี ใช่ไหมครับผมซึ่งก็พวกเราก็ลองแอบเข้าไป observe ดูแล้ว
ใช่แล้วค่ะ แล้วเราก็นำภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านในวันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าบรรยากาศของกิจกรรม GEN ใหม่หัวใจ เอส ดี จี วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ใน
ครับ ฐานสราญรม
station ฐาน Saranrom นั่นเองค่ะ
ใช่ครับผมก็เป็นฐานหนึ่งที่จะทำให้เรารู้ว่าในชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยมีสิ่งอะไรที่เกี่ยวข้องกับ เอส ดี จี กันบ้างบางทีเราอาจจะนึกไม่ถึงแต่คิดว่าน้องๆหลายคนเริ่มมีไอเดียกันแล้วแหละตั้งแต่ที่เราอยู่มาเมื่อเช้าเนาะจนถึงเมื่อกี้นี้ที่เราได้ฟังการบรรยายตั้งหลากหลายเลยเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะลองมาเข้าเรื่องดูว่าชีวิตของน้องๆเนี่ยมีส่วนไหนที่ใกล้ชิดกับ
ใช่
เอส ดี จี กันบ้างในข้อต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้มาทดสอบกันอ่ะคำถามแรกเชิญพี่วอมครับ
ค่ะ คำ คำถามแรกก็คือ เอส ดี จี ข้อไหนที่คิดว่าต้องได้รับการ address อย่างเร็วในไทย
อืม
มีสิบเจ็ด ข้อ บอกทุกข้อเลยก็ได้
การ
มา
การศึกษา
การศึกษายังไงคะ
เอ่อเพราะว่าเด็กทุกคนก็อยากมีอาชีพที่ดีอนาคตที่ดีครับการศึกษามันเป็นรากฐานของทุกอย่างอะครับ
อืม อืม การศึกษาจำจำเลขข้อได้ไหม
อืม
สี่อ่ะพี่ดูโพยถูกต้องค่ะ quality education
แมนอยู่แมนอยู่
แมนอยู่มีมีคำตอบอื่นไหมคะ มีใครอยากตอบไหม
ครับ
อ่าขอตอบเป็นความยากจนข้อหนึ่งค่ะ
ความยากจนนะครับ
เพราะว่า ก่อนจะมีการศึกษาได้เราก็ต้องมีการจ่ายค่าเทอมมีเงินมีทุนมีต้นทุนใน
อืม
เชื่อมโยงกันเนาะอืม
การใช้ชีวิต ค่ะกว่าจะเติบโตได้ในทุกวันนี้ค่ะ
โอเค
อืมครับผม
หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสี่อ่ะ หมายเลขอะไรคะ
สิบสามครับ
ใช่
หมายเลขสิบสาม
Climate Action
อ่า
เออ
ว่าก็ใกล้ใกล้ตัวกว่าที่คิดครับ ครับ
อ้าวจบแล้วเหรอ
โอเค
ครับ
โอเค จบแล้วใกล้ตัวกว่าที่คิดเป็นสั้นๆได้ใจความ
น้อง น้องเราฟังต่อ
โอเค
อ่าโอเคครับผม
ได้งั้นเราไปที่คำถามข้อต่อไปกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับคิดว่าน้องในฐานะคนรุ่นใหม่เป็นคนที่เริ่มใช้โซเชียลมีเดียมากยิ่งขึ้นโซเชียลมีเดียเนี่ยจะจะมีวิธียังไงที่จะสามารถโปรโมท เอส ดี จี ได้บ้างครับ
ข้อห้าครับ Gen
ก็ อ่ะข้อห้า
Gender Equality ถ้าช่วยกันแบบผลักดัน
ช่วย
ช่วยกันแบบ
อันนี้คือเป็นเน้นที่ประเด็น gender
ครับ
equality ใช่ไหม
อ๋อผลักดันการรับรู้เรื่อง
อืม
gender equality ถูก
ครับ
อื
ไหมครับอ่า
ม
น้องข้างหน้ามี อะไรเสริมไหมครับ หรือแนะนำได้เลย
ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับความบันเทิงแล้วก็เสริมแทรกเรื่อง เอส ดี จี ทั้ง สิบเจ็ด ข้อเนี่ยเข้าไปด้วยครับเพราะว่าคนชอบความบันเทิงครับ
อืม
แล้วก็ต้องทำคอนเทนต์ถ้าคอนเทนต์มันดีคนก็จะแชร์ต่อครับ
อ่าฮะนี่เป็นยูทูบเบอร์เองหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
เป็นเป็น TikTok ครับ
อ่าเป็น TikTok Star นั่นแหละหนึ่งคน
อ่า นี่ไง ถึงได้แบบมีมีจิสอยู่นะ
ใช่
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปที่เกมกันเลยดีกว่า
อ่าได้เลยครับผม
ก็คือตอนนี้น้องๆจะมีป้ายอยู่ในมือนะคะ ก็คือ I have not กับ I have ก็คือว่าเคยหรือไม่เคยนั่นเอง
ใช่ครับ
และคำถามที่เราจะถามหนึ่งข้อสุดท้ายนี้ก็คือ
อ่า เป็นคำถามเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของน้องๆอีกเช่นเคยครับ อย่างเช่นเอ่อเรื่องของการเดินทางไปอ่าไปเรียนหรือว่าไปในที่ต่างๆของน้องๆเนี่ยน้องเคยใช้ Public Transport กันบ้างไหม เคยหรือไม่เคยครับเชิญขึ้นไปเลย
หนึ่งสองสามยกเลย I have
อ่ะทุกคนเคยกันหมดเลยเนาะ
อ่ะเคยกันหมดเลย
อ่ะ อยากให้น้องๆช่วยอธิบายว่ามันเกี่ยวข้องกับข้อไหนบ้าง แล้วก็น้องใช้เรื่องของขนส่งมวลชนสาธารณะเนี่ยยังไงบ้างครับ
มันเกี่ยวข้องกับเอ่อข้อโลกร้อนนะมันข้ออะไรนะ
อ่าอ่า
อ่า climate เนาะ
อ่ามีการ ปรึกษาเกี่ยวข้อง
climate change ครับเพราะว่า บอกเลยว่า ไอ้รถขนส่งของเราเนี่ยครับมันปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาเยอะ
อ่ะครับ
ยิ่งถ้าเราใช้ส่วนรวมไปทีเดียวหลายๆคนนะครับมันจะได้ช่วยลดไอ้ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยไปได้เยอะครับ
อ
โอ้
ืมใช่เลย
ส่วน
เชิญเลยครับแล้วก็
การขนส่งสาธารณะบางทีผมก็ใช้เพราะว่าบางทีการจราจรบนถนนนะมันติดขัดอะครับเพราะว่าบางทีแม่ผมก็ขี้เกียจรถติดแบบขับรถติดบางทีรถนั่งรถไฟฟ้ามันไปจะเร็วกว่าครับ
อือฮึ อ่าโอเคก็ลดปัญหาเรื่องของรถติดนะครับเชิญเลยครับ
อืมใช่เลย
อืมแล้วก็ เอส ดี จี เจ็ดครับอืม affordable and clean energy ครับเพราะว่าอืมถ้าเกิดมันมีแบบรถแบบหลายคันบนถนนใช่ไหมครับก็ใช้น้ำมันเยอะใช้แบบแบบพวก
อืม
fossil fuels แบบนี้หรือแบบอย่างเช่นสมมติเป็นรถไฟฟ้าก็ใช้แบบ electricity แบบจากแบบ
อืม
ก็ถือว่าเป็น energy อะครับแต่ถ้าเกิดเป็น
อืม
public transport ก็คือมีหลายคนอยู่ในรถคันเดียวกันมันก็จะทำให้สามารถช่วยลดราคาของแบบการจ่าย
อืม อืม อืม
ของพวก
อ่านี่ก็เป็นอีกมุมมองนี้ที่เรียกว่า
electricity
ใช่
ลึกทีเดียวนะครับนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ เอสดี
เอส ดีจี
จี นะครับผมโดยฐานนี้เนี่ยเราก็จะมีคำถามที่น้องๆจะได้ใช้ป้ายที่ถืออยู่ในมือและที่พี่แอบถืออยู่ในมือทั้งสองอันเมื่อกี้นี้นะครับ
โอเค
ลองดูกันว่าในชีวิตของน้องๆเนี่ยมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ เอส ดี จี กันบ้างเดี๋ยวลองให้พี่วอมลองดูคำถามดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม
ได้เลยนะคะคำถามข้อแรกก็คือน้องๆเคยเป็นอาสาสมัครในชุมชนของตัวเองไหม
อ่า
หนึ่งสองสามเลือกเลยเลือกเลย
ปึ๊บ
I have not I have not
อ่า
โอ้มี I have หนึ่งคนค่ะน้องผู้ชายด้านหน้ารบกวน
อืม อ่าเดี๋ยวลองน้อง
ครับ
เป็นอาสาสมัครยังไงบ้างเอ่ย
อธิบายหน่อย
ช่วยแบบช่วยงานของในชุมชนนะครับแบบอาจจะมีงานที่เป็นงานทำบุญ แต่แล้วก็แบบไปช่วยยกของช่วยจัดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
อ่า
ื ม
ก็ถือว่าเป็นของใกล้ตัวเนาะจริงๆไม่จำเป็นต้องไปหาสมาคมหรืออะไรก็ได้บางทีก็เป็นการช่วยของใกล้บ้านก็ได้นะครับผม
ใช่ ใช่เลยค่ะ
บางทีน้องๆก็อาจจะนึกถึงเรื่องที่แบบเก็บขยะหรืออะไรอย่างงี้ในโรงเรียนเนาะน้องๆเคยกันไหมเคยเนาะ
อ่า
โอเค
อาใช่ไหมสุดท้ายก็เป็นเรื่องใกล้ตัวอีกเหมือนกันอ่าเดี๋ยวลองมาดูคำถามต่อไปเนาะ
อืมใช่ค่ะ ได้
อยากจะถามว่าน้องๆเคยซื้อของที่เป็นของรีไซเคิลบ้างไหม
หนึ่งสองสามเคยซื้อของรีไซเคิลไหมคะ I have I have อุ๊ยเคย
อุ๊ยเริ่มเปลี่ยน
อุ๊ยข้างหน้าข้างหน้าไม่ข้างหน้ายังไม่เคยงั้นข้างหลัง
I have ข้างหลัง
เสื้อผ้ามือสองก็ถือว่าเป็นรีไซเคิลเหมือนกันใช่
ถือว่าเป็นของรีไซเคิลเหมือนกันนะครับ อา
<laughs> งั้นถามถามก่อนดีกว่าว่าเคยซื้ออะไร
อ้าว เชิญเลยครับ
อ่า เคยซื้อ
พูดใส่ไมค์ได้เลยครับผม
เคยซื้อ พวก พวกเสื้อผ้ามือสองครับ
อาเสื้อผ้ามือสอง
อืมเสื้อผ้ามือสอง
ครับ
น้องผู้ชายครับ
เหมือนกันครับส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อผ้ามือสองครับ
เหมือนกันเนาะ
คือไปด้วยกันหรือเปล่า
ไม่ไม่ครับ
<laughs>
ส่วนส่วนใหญ่แบบว่าจะซื้อเสื้อผ้ามือสองเพราะว่าแบบบางทีลายนี้มันไม่มีในปัจจุบันอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อื ม
ก็เป็นเหมือนกับเป็นพวกแจ็คเก็ตมือสองครับที่ว่าในปัจจุบันมันไม่ค่อยมีแล้วมันจะเป็นแบบคนที่เคยใส่มาแล้วที่มาเอามาขายต่อครับ
อ๋อ
อา
โอเคเป็น limited edition ประมาณ
ครับ ครับ
เป็นแบบกระเป๋าอะไรเงี้ยครับที่แบบเขาทำมาจากแบบพวกอ่าอาจจะเป็นแบบผักตบชวาหรือว่าอะไรที่แบบ
นั้น อืม อ๋อ
รีไซเคิลอะไรเงี้ยครับ
หนูซื้อหนูซื้อตอนนั้น
ไม่ไม่แม่แม่ซื้อ
อ๋อแม่ซื้อไปเป็นเพื่อนคุณแม่
ครับไปเป็นเพื่อน
โอ้น่ารักซื้อให้คุณแม่ด้วยหรือเปล่า
ไม่ครับออกตังค์เอง
อ้าว <laughs> โอเคด้านหน้าด้านหน้าซื้ออะไรมั่งคะ เคยซื้ออะไรบ้าง
พวกเสื้อผ้ามือสองอะค่ะเพราะว่า ไม่ค่อยชอบ fast fashion เท่าไหร่
อ๋อโอเคไม่ชอบ fast fashion
เสื้อผ้ามือสองเหมือนกันค่ะ
เสื้อผ้ามือสองเหมือนกันค่ะ
อ๋อเสื้อผ้ามือสอง
อ้าว อ้าวพูดอ้าว
I have not อันนี้คนนั้นแต่แต่ไม่เป็นไรก็คือเราอยากรู้ว่าน้องๆคิดว่าการซื้อเสื้อผ้ามือสองหรือการซื้อของรีไซเคิลนะคะเกี่ยวข้องกับ
ครับ
เอส ดี จี ยังไงบ้าง
อืม
มีใครอยากแสดงความคิดเห็นไหม
ก็การใช้เสื้อผ้ามือสองอะค่ะเป็นการลดโลกร้อนอย่างหนึ่งอะเพราะว่าถ้าแบบเราซื้อเสื้อผ้าตาม fast fashion ตามกระแสหลักๆอะไรตามเขาแล้วอะสุดท้ายแล้วว่ามันก็จะกลายเป็นขยะ ไปตามชุมชนต่างๆอยู่ดีอะค่ะ
อืม
เหมือนเราเอาเสื้อผ้าตรงนั้นนะมาใช้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อลดการผลิตเพิ่มใหม่หรือทำนองนั้นค่ะ
อืม
อืม
น้องๆผู้ชายมี ความเห็นยังไงไหมคะอ่าน้องเป็นเอก
ก็เอ่อถ้าเสื้อผ้ามือสองที่ยังมีสภาพดีๆอยู่ถ้าทิ้งไปมันก็เปลืองครับ
อามันก็ยังเก็บมาใช้ได้นะครับ
ก็เอามาเก็บมาใช้ได้ให้คนอื่นครับ
ก็คือว่าอยากจะทราบว่าน้องๆจะใช้โซเชียลมีเดียในการขับเคลื่อน เอส ดี จี อย่างไร
ก็ โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางในการแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆ และอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเราสามารถรณรงค์ให้ผู้คนต่างๆ ที่ได้ติดตามเราในโซเชียลมีเดียในหลาย ๆ ช่องทางนะครับ ได้ทราบถึงว่า เราจะมีวิธียังไงที่จะทำให้เป้าหมายของ เอส ดี จี เนี่ยได้ทะลุบรรลุเป้าหมายที่เราตั้งไว้ แล้วก็
อือฮึ
ทำให้สังคมของเราดียิ่งขึ้นครับ
อา
อืมค่ะ
ก็อย่างเช่นเอ่อ การที่ความเท่าเทียมทางเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถไม่เหยียดหรืออะไรกันในไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามอะค่ะควรให้เกียรติซึ่งกันและกันใช่
อืม
ในโซเชียลค่ะ
โอเคค่ะ
อืมอย่างที่น้องๆทราบกันดีว่า เอส ดี จี เป็นของที่ใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นอยากจะรู้ว่าในทัศนะของน้องๆเนี่ยคิดว่าประเทศไทยมีประเด็นเรื่อง เอส ดี จี ที่จะต้องรีบเร่งในการที่จะจัดการแบบเร่งด่วนอันแรกเลยคืออะไรบ้าง แบบเรียกว่าปัญหาเร่งด่วนที่อยู่ใน ในความคิดของน้องๆอันแรกๆเลย
เรื่องระบบการศึกษาครับเนี่ยเอ่อ การเพื่อให้การเข้าถึงการศึกษามากขึ้น
อาครับ
ครับผม
ครับผมก็คิดว่าเป็นเรื่องของการศึกษาเช่นเดียวกันครับเพราะว่าผมเคยไปอ่านน่าจะเป็นบทวิจัยอะไรสักอย่างหนึ่งครับที่เขาบอกประมาณว่าเอ่อเด็กในประเทศประเทศไทยอะครับมีอัตราการเรียนที่สูงมากๆเลย
อือฮึ อืม
ในหนึ่งวันอาจจะเรียนแปดถึงเก้าชั่วโมงต่อวันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผลที่มันได้รับออกมาอาจจะไม่ได้ดีสู้เทียบกับระดับโลกได้ขนาดนั้นนะครับ
อืมอืม
อืม
น่าผมคิดว่าต้องน่าจะพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาให้มากขึ้นกว่าเดิมอะครับ
อืมก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักๆเลยนะครับเพราะมันก็จะมี่เรื่องอื่นๆติดตามมาด้วยเนาะ
อืม ใช มีใครบ้างที่เคยกินอาหารเหลือไว้เขาเรียกอะไรอะเหลือ
เหลือเหลือในจานแบบทานไม่หมดอา
เหลือในจาน ทานไม่หมดอ่ะหนึ่งสองสาม อุ้ยมี I have not อ่ามีสามท่านใช
อา โอ้ ก็มีทั้งมีทั้งไม่มีเนาะ ครับผม
่ งั้นเดี๋ยวขอน้องทรี อธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
ครับส่วนตัวผมก็เป็นคนที่เอ่อ รักในการกินอยู่แล้ว <laughs> อ่าเป็นคนชอบกินอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราตักมาทั้งทีอ่ะเราควรที่จะทานมันให้หมดเพราะเพราะว่าพ่อแม่ผมสอนมาไม่รู้ว่าแบบเป็นความเชื่ออะไรสักอย่างเขาบอกว่าถ้าเนี่ยถ้ากินข้าวเหลือหนึ่งเม็ดเนี่ยจะตกนรกหนึ่งชาติผมก็เลย <laughs> ผมก็เลยกินข้าว
อ๋อรีบรีบกวาดเลย
รีบรีบกวาดทันทีเลยครับ ก็กลัวกลัวก็เลย
อืม
เป็นคนที่กินข้าวอันนี้ตลอดแล้วก็ เป็นคนเขาเรียกว่ากะปริมาณท้องได้ครับว่าเออวันนี้หิวมากหิวน้อยก็ตักมากตักน้อยก็เลยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเหลือครับ
อืม โอเค
ดีมากๆเลยนะครับ
แล้ว มาที่น้องป่านค่ะ
ครับ ก็ใช้หลักการของทหารนะครับข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างเป็นของมีค่าอย่ากกินทิ้งขว้างคือจากประสบการณ์ที่ผมเคยไปค่ายทหารและทีนี้เขาก็จะมีขัดฉากแล้วก็มีกล่าวคำปฏิญงปฏิญาณอะไรของเขาใช่ไหมครับก็ตรงนี้
ทานทุกอย่าง
อืม
ก็เลยปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าเออต้องกินข้าวให้หมดนะครับประมาณนั้นครับ
ค่ะ
โอ้ครับตอนเรียนรอดอใช่ไหมครับ
ด้านหน้า
เออไม่ใช่รอดอครับเป็นตอนประถมไปเข้าไปเข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับบรรเทาสาธารณภัยครับ
อ๋อตอนประถม
โอ
อ๋อเขาก็จะมีเรื่องการเสริมสร้างเรื่อง
้ตั้งแต่ตอนเด็ก
ใช่
ความตระหนักรู้เนาะถึงเรื่องของ
ใช่ครับความตระหนักรู้ซึ่งเกี่ยวกับ
คุณค่า
เอส ดี จี ข้อสองด้วย
โอ้น่าสนใจทีเดียวครับ
ค่ะแล้วเหมือนเราคิดว่าน้องๆคิดว่าการกินข้าวเนี่ยเกี่ยวข้องกับ เอส ดี จี ยังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้วครับก็คือข้อสองเอ่อขจัดความหิวโหยคือ
อือฮึ
บางคนเนี่ยก็คือเขามีเงินมีเงินเนาะที่จะพร้อมทุกอย่างในเรื่องของการกินแต่บางคนเนี่ยเขาไม่มีอาจจะไม่พร้อมบางคนต้องอดมื้อกินมื้ออะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็แล้วก็มีเรื่องของปัญหาต่างๆที่เอ่อทุกวันนี้เราก็ยังเห็นได้อยู่ทั้งในสังคมก็ดีหรือผ่านสื่อสังคมต่างๆก็ตามครับ
ครับ
โอเคค่ะ
พูด พูดถึงเรื่องสื่อสังคมจริงๆสิ่งที่น่าสนใจคือน้องคิดว่าในฐานะคนรุ่นใหม่เนาะคืออยากจะรู้ความเห็นของน้องๆว่าโซเชียลมีเดียสามารถเป็น ช่องทางหรือเครื่องมือในการที่จะสื่อสาร เอส ดี จี ยังไงกันได้บ้าง แล้วคิดว่าแพลตฟอร์มไหนที่คิดว่าแบบโดนใจที่สุดในยุคปัจจุบัน
อ่าครับก็ เอส ดี จี นะครับมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวของเราเลยเราเจอได้ในทุกวันนี้ไม่ว่าทั้งในชีวิตจริงหรือในสื่อโซเชียลก็ตาม
อืม ครับ ครับ
ดังนั้นเอ่อการจะเผยแพร่ข้อมูลของ เอส ดี จี เนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็คู่ควรอย่างมากที่จะให้เอ่อคนที่ ท่องไปตามโซเชียลอย่างเงี้ยได้เห็นนะครับเพราะว่า
อะฮะ ครับ
จะได้ปรับตัวประยุกต์ได้ตามสมัยที่แบบว่าเรามีเป้าหมายที่ต้องทำให้สำเร็จภายในอีกไม่ถึงสิบปีข้างหน้านี้แล้วก็คือภายในปีสองพันสามเอ่อสองพันสามสิบนี้เองครับผม
อืมคือก็เรียกว่าเป็นเรื่องเร่งรัด ครับครับ
ใช่ค่ะ
ครับแค่นี้ครับ
ครับ
มีน้องๆคนไหนเคยกินเนื้อบ้าง ก็คือเนื้อเนื้อนี่คือเป็นเนื้อทุกอย่างเลยไม่ใช่แค่เนื้อวัวอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับเป็นเนื้อสัตว์ทุกประเภทเนาะ
อ้าวน้องไม่มีป้าย
อุ๊ย
อ้าว
เดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เอาไม่เป็นไร ยกมือได้ครับ
I have เคยใช่ไหม ทุกคน ทุกคนก็คือเคยกินเนื้อหมดอ่าแน่นอนเพราะว่าที่ประเทศไทยก็คือเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรก็มีหมดใช่ไหมแต่คำถามต่อมาก็คือว่าน้องๆคิดว่าการกินเนื้อกับ
อาครับ ครับ
เอส ดี จี เกี่ยวข้องกันยังไง
อืม
เออหนูเคยเห็นที่แบบว่าเออเขาบอกกันว่าเออการกินเนื้อเป็นเหมือนเออเวลาที่เราจะทำการปศุสัตว์อย่างหนึ่งอะค่ะมันจะเป็นการเพิ่มออกซิเจนในแบบว่าเอออากาศแล้วก็จะก่อให้เกิดแบบว่า global warming เกิดขึ้นมากขึ้นค่ะ
อืม
อื
ใช
ม่
ถูกต้องเลยใช่
ถูกต้องนะครับผม
ก็คือเราก็เลยจะมีเหมือนอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ว่าอาจจะเป็นการลดการกินเนื้อลงบ้างเพื่อที่ว่าเราจะได้ลดการเกิดเขาเขาเรียกอะไรนะคาร์บอนไดออกไซด์ตรงนั้นใช่
อืมครับ ครับ คาร์บอนครับผม คือเรื่องลดก๊าซเรือนกระจกดูด้วยเนาะ
ใช่ลดก๊าซเรือนกระจกด้วย
ครับผม ครับ
อ่าและอีกคำถามหนึ่งให้พี่วิระเป็นคนเลือกดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับผมมีอะไรบ้างที่อยากจะอะตรงๆเลยคือน้องเคยใช้ Public Transport หรืออะไรไหมที่คิดว่าลดเรื่องของโลกร้อน ลองคิดดู
หนึ่งสองสาม
โอ้เคยกันหมด
I have ทั้งหมดโอเค
มีอะไรกันบ้างครับอยากให้น้องบอกเรียงกันเลยเนาะข้างล่างสุภาพสตรีเชิญเลยครับ
งั้น ให้ลองลองคุยเลย
เอ่อ เอ็มอาร์
เนาะ
ที บี ที เอส อะค่ะ
เป็นการใช้ บี ที เอส นะคะ
บี ทีเอส นะครับ
มีน้องท่านท่านไหนอยากตอบอีกไหมคะ
หรืออาจจะเป็นรถ อี วี
เคยใช้จักรยานค่ะ
โอ้จักรยานนะครับ
อืม
เคยใช้รถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ
อ่ารถไฟฟ้า
อ่า
เอ็ม อาร์ ที
ใต้ดินก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ครับ
public transportation ที่เรามีในประเทศไทยเนาะแล้วน้องๆคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับ เอส ดี จี ยังไง
ค่ะก็คิดว่าการที่คนเอ่อแต่ละคนนะคะลดการใช้รถส่วนตัวของตัวเองก็จะเป็นการลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยก็จะทำให้เอ่อภาวะโลกร้อนเนี่ยเกิดขึ้นน้อยลงค่ะ
อื
อืม
ใช่ค่ะ
ครับก็ตอบตรงจุดเลยเนาะ เอ่ออยากลองถามดูว่าน้องๆเคยใช้ของที่เป็นของที่รีไซเคิลกันบ้างไหม
อ่าหนึ่งสองสาม I have อันนี้คือ I have อ่ะให้ให้น้อง
อ่าทุกคนทุกคนเคยหมดอ่า
ทุกคนเคยหมดให้น้องน้ำขิงตอบละกัน เพราะว่าป้ายหมดให้น้องให้น้องตอบละกัน
<laughs>
เคยค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้าง
อืม
ก็ ก็อย่างหนูใช้ถุงผ้าแล้วก็เป็นกล่องข้าวกระบอกน้ำอย่างเงี้ยค่ะก็คือคือมันมันก็สะดวกดีค่ะมันแบบของของส่วนตัวด้วยเราแบบอย่างน้อย
อืม
อืม
เรารู้สึกว่ามันมันเป็นของที่แบบของของเรามันไม่ต้องไปปนกับใครแต่ว่าจะลำบากล้างนิดนึง
อ่าครับ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อืมใช่
<laughs> แต่
ใช่
ใช่
ว่าอย่างน้อยมันก็ช่วยลดพลาสติกไปได้เยอะค่ะแล้วก็แบบ
ใช่ครับ
ปลอดภัยด้วยค่ะ
อ่ะถูกต้องเลยโดยเฉพาะในช่วง
อ๋อโอเค
ขอบคุณค่ะ
ที่โควิดก็ยังไม่ห่างห่างหายไปเนอะอาจจะซาลงแต่ว่าก็ยังอยู่รอบตัวเราอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะคะ ที่มาร่วมสนุกกันที่ฐานของเรานะคะ
ครับ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศของกิจกรรมเจนใหม่หัวใจ เอส ดี จี วันนี้เนาะ
โอ้หลากหลายทีทีเดียวนะครับสนุกมากเลย
ใช่ สนุกมากเลย
น้องๆคึกคักกันด้วย
ใช่
ครับ
คือน้องๆมีแนวความคิดอะไรที่พร้อมที่จะนำเสนอพวกเราแล้วก็โอ้ประทับใจในเด็กรุ่นใหม่มากเลยเนาะ
โอ้มากมายความรู้แน่นมากเลยนะครับ
ใช่ ความรู้แน่นมาก
บางทีเหวอเลยว่าโอ้ความรู้ลึก
ใช่ลึกจริงนะคะ
ครับ
ก็ถ้าเกิดใครอยากติดตามดูคลิปเพิ่มเติม หรือว่าอยากดูคลิปอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศหรือว่าทางวิทยุ Saranrom โดยเฉพาะติดตามได้ยังไงบ้างคะพี่วิรัต
ได้ทาง YouTube นะครับผมที่ Saranrom Radio Channel ของเรานะครับผมแล้วก็ที่
ค่ะ
Facebook ของกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถติดตามข่าวสารความคืบหน้าได้ตลอดนะครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืม YouTube Channel ของกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะคะ ไอ จี ก็มี Twitter ก็มี อย่าลืมไป follow กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด follow ใน TikTok ของกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ